เทปนี้สู้ชีวิตหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางชาวบ้านมันก็จะแบบอยู่ท่ามกลาง เทปนี้สู้ชีวิตหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางแบบบ้านเรือนอะทุกคนก็จะมีกิจกรรมทำกันตอนเช้าอะทุกคน สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะบิ๊มจะพาทุกคนไปกินอาหาร local ไม่รู้จะโหดไปหรือเปล่า local เวียดนามคือมีความแบบ local จริงๆนะ เมนูคือ local เลย เราก็ลุ้นอยู่ก็จะรอดไหม แต่ว่าเมนูแรกคือโอเคค่ะ ทุกคนน่าจะรอดเลเวลนี้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนไปกินอาหารเช้าค่ะ นั่นก็คือเฝอชื่อ Phở Minh อยู่เขต1เป็นร้านที่เปิดตั้งแต่6โมงถึง 10โมงเช้า แล้วตอนนี้คือเป็นเวลา9:50เดี๋ยวไปถึงแบบรีบวิ่งลงไปว่าเราจะได้กินไหมคะทุกคนคะร้านนี้กินน้อยครั้งมากๆเพราะอะไรตื่นไม่ทัน เดี๋ยวรอลุ้นค่ะว่าจะได้กินไหมนี่2วันแล้วนะเมื่อวานมาก็ไม่ทันเพราะรถติดมากกว่าจะถึงก็10โมงกว่าหมดไปละร้านปิดลุ้นค่ะ
ยากกว่าการโทรจองร้าน ก็คือตื่นให้ทันร้าน
จริงทุกคนยากกว่าการโทรจองรักการตื่นให้ทันจริงๆค่ะ เป็นร้านนี้ค่ะไม่เคยได้มากินเป็นคนแรกเลยแต่มากินเป็นคนสุดท้ายตลอดนี่น่าจะเป็นผู้แบบรองสุดท้ายแล้วอะปกติ10โมงพี่ต่อบอก10โมงเขาจะปิดไฟแล้วปิดแต่ตอนนี้หลังโควิดอาจจะเปลี่ยนไปนี่เขายังให้เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นเวลา 9:55 ตอนนี้นะคะ Phở Minh ของเราเนี่ยเหลือเพียงแค่1เมนูตอนแรกเราถามว่าจะมีสุกไม่สุกหรือเปล่าบอกไม่ตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวคือแร่ แล้วก็โอเคชอบเอามาเลยแร่ อีกเรื่องหนึ่งที่เวียดนามนะคะจะไม่ค่อยมีทิชชู่แห้งให้ใช้เขาจะมีคังหลันทิชชู่เปียกเสิร์ฟทุกร้านส่วนใหญ่นะไม่ค่อยมีทิชชู่แห้งถ้าใครชอบทิชชู่แห้งก็พกติดตัวค่ะเพราะว่าจะหายากนิดหนึ่งที่ชอบของที่นี่คือถ้วยมันเล็กดีชอบรู้สึกว่ากินหมดอะที่อื่นบางทีมันกินไม่ค่อยหมดเสียดายของก่อนอื่นเราขอชิมน้ำซุปค่ะ Phở Minh เป็นเฝอที่พี่ต่อบอกอร่อยที่สุดแล้วแหละในเนี้ยในโฮจิมินห์พี่ต่อชอบร้านนี้เป็นร้านลูกรัก นั่งอยู่ที่เขต1น้ำซุปจะเป็นนัวเค็มอมหวานน้อยๆมากๆแต่เป็นแบบเค็มนัวแหละในซุปมันจะมีความไม่โจ๋งอะมันจะมีความข้นๆนิดนึงของซุปอะซึ่งชอบนะเส้นเขาจะเป็นเส้นแบบไม่เล็กไม่ใหญ่เวลาเนี้ยกินแล้วนะคะจริงๆที่ชอบกินเนี่ยชอบกินธรรมดาก่อน1คำแล้วค่อยใส่ผักใส่มะนาวลงไปอีก1คำแล้วก็กินไปเรื่อยก็ชอบค่อยใส่ซอสเพิ่มนึกออกปะชามเดียวกินได้หลายเวอร์ชันชอบมากเนื้อที่นี่ชิ้นเล็กๆนะ เนื้อนุ่มเหมือนสไตล์ร้านเฝอยาวแต่แค่ชิ้นเขาจะตัดชิ้นเล็กกว่านิดนึงเคี้ยวก็เคี้ยวง่ายกว่าแต่นุ่มๆเหมือนกันเหมือนกับเนื้อดิบใส่ไปในน้ำที่เพิ่งต้มเสร็จมันก็จะแบบสุกพอดีอย่างเงี้ยฟีลลิ่งนั้นแบบนุ่มๆมันน้อยๆนั่นคือสไตล์เนื้อของร้านนี้ค่ะแล้วก็เส้นแบบเล็กๆหน่อยเส้นมีความก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะแม่แต่ว่าแค่มันไม่เหนียวมันมีความเป็นแป้งข้าวเนาะกัดขาดอะไรคือน้ำซุปคือนัวที่10แล้วหอมเนื้อมาก ต่อไปใส่เครื่องค่ะ ใส่ผักมันจะเพิ่มแบบคนหอมของพวกโหระพาซึ่งบิมชอบโทนนั้นมากแบบมันแบบสดชื่นมีความสมุนไพรหน่อยๆถั่วงอกก็เพิ่มความกรอบค่ะ เขาลวกมาแล้วแหละทุกร้านก็จะแบบมีความกรอบกำลังดี ชิมซุปที่ผสมแล้วนะคะ น้ำซุปเขายังเพราะน้ำซุปเบสเค็มเขาอร่อยอยู่แล้วอะผสมมาแล้วมันก็เลยอร่อยค่ะ ต่อมาอีกขนมหนึ่งที่ดังไม่แพ้เฝอของร้านนี้ก็คือปาติโซะ ขายดีมากก็คือมีความพายนะคะทุกคนคะ หนึ่ง แป้งเขาจะมันมาก สองเนื้อเขามาเป็นก้อนๆเลยเว้ยแล้วก้อนเขาแบบนุ่มอร่อยแล้วที่สามคือร้อนนะคะมาให้ร้อนๆตั้งให้โต๊ะอันเนยอาจจะไม่ใช่เนยแบบ AOP ไม่ใช่นะมันก็เป็นเนยแบบเนยธรรมดาเพียงแต่เขาใส่เยอะมันก็จะหอมกลิ่นแหละ มันพองทั้งหมดอะเวลากัดมันก็แบบปุ๊บลงไปอร่อยเนื้อหอมใหญ่พริกไทยอย่างเงี้ยคลุกด้วยกันแล้วเป็นก้อนแล้วใส่เข้าไปข้างในมันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นพริกไทยกลิ่นหอมอย่างเงี้ยทำให้อร่อยดี และนี่ค่ะก็คือ Phở Minh ที่เขตหนึ่งเนาะก็คือเป็นเฝอที่จริงๆเฝอมันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราแต่ละย่านก็จะมีร้านดังเป็นของตัวเองซึ่ง Phở Minh เนี่ยเป็นร้านดังย่านเขตหนึ่งและเป็นร้าน local ที่แบบทำมานานเหมือนกับเฝอเหยาเฝอเหยาก็เป็นร้าน local ที่ดังย่านเขต3เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยใครพักตรงไหนสะดวกไปร้านไหนก็ให้ไปร้านนั้นเราว่าทั้งสองร้านนี้คือเด็ดจริงแล้วนางแบบทำตั้งแต่รุ่นพ่อเธอแบบมีประวัติศาสตร์ค่ะและอร่อยจริงนัวจริงก็มาลองกินตามกันได้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครพักแบบเขตไกลๆอ่ะทุกคนสามารถหาร้านเฝอตามเขตต่างๆได้เลยนะเพราะมันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวอะเธอแต่ละที่ก็จะมีร้านดังของเขาเองเปิด Google เลยค่ะดูแล้วก็ไปลองกินกันได้ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ ไป local ร้านถัดไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะนั่งในร้านแล้วค่ะชื่อ Quán 79 Nem Nướng ค่ะเป็นร้านดังยูทูบเบอร์ทุกคนมาถ่ายยูทูบเบอร์เวียดนามนะก็เลยมาหาทำคอนเทนต์บ้างอยากชิมว่าคอนแหนมเนืองที่อร่อยคือเป็นยังไงร้านนี้นะคะตอนเช้าจะเป็นข้าวใส่เสื่องปีจ๋าคือเหมือนกับเป็นซี่โครงบีจ๋ามันเป็นมีความเป็นแบบคล้ายๆแฮมกับเป็นคล้ายๆตัวหมูยอแต่ไม่ใช่มันจะใส่หนังหมูใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมากินได้แต่บิมมาตอนกลางวันแล้วเขาบอกกลางวันจะมีแต่แค่ แหนมเนืองกับบุ้นบุ้นคือเส้นเนาะเส้นคล้ายๆเส้น
ขนมจีน
ขนมจีนใช่ค่ะวิธีการกินคือตักซอสขึ้นมา ใส่พริกลงไป ซอสเป็นหวานหวานเค็มๆน่าจะเป็นน้ำปลาที่ต้มกับน้ำตาลแล้วก็ใส่พริกก็หอมพริกค่ะทีนี้ข้างในเนี่ยจะมีเส้นขนมจีนมีต้นหอมมีถั่วและข้างล่างก็จะเป็นผักนะคะทุกคนกินอันนี้แล้วแต่เลยบางร้านก็ราดน้ำให้เลยแต่อันนี้คือเขาให้ราดเองก็ราดเป็นคำๆก็ได้ Feeling ก็คือยำขนมจีนที่หวานเค็มน้อยๆแล้วก็ผักก็จะหอมๆพอใส่ผักหลายชนิดมันก็จะมีกลิ่นโหระพากลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ขึ้นก็หอมดีค่ะ แต่หลักคือมันหวานนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ไม่เท่าไอ้เนี่ยไม่เท่าบุญจ่าที่เป็นแบบคล้ายก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบเป็นหมูอ่ะอันนั้นก็จะหวานมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ ทีนี้มาชิมแหนมเนืองที่ดังของเจ้านี้กัน แหนมเนืองเจ้านี้เด็ดจริงว่ะอร่อยอย่างเงี้ย texture เป็นติดมันผสมเนื้อหมูที่นุ่มๆไม่แห้งเลยแล้วก็เค็มมันอ่อนอ่อนหวานน้อยๆอยู่ อร่อยแล้วหอมแบบความย่างมันนะ แหนมเนืองคือสุดจริงอ่ะไม่เคยกินแหนมเนืองที่เวียดนามที่มันมันขนาดนี้ด้านนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกที่มันมันคนก็เลยคงมาถ่ายทำเยอะเพราะมันอร่อยจริงๆเว้ยมันมีความทั้งติดมันทั้งแบบนุ่มไม่ใช่เป็นแบบกรุบๆนะเป็นแบบนุ่มๆที่สำคัญคือเสิร์ฟร้อนก็เลยดีจังเฮ้ยเดี๋ยวชิมตัวนี้ด้วยตัวปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ แบบเผือกจริงเหรอแต่เปี๊ยะเป็นเผือกกับเป็นไอ้เนี่ยไข่เท้าอ่ะแต่เผือกเยอะกว่าแล้วหอมเผือกเลยแล้วก็มีแบบมีเห็ดหอมอะไรเงี้ยรสชาติเป็นเค็มๆหวานน้อยๆอร่อยนัวมากเผือกคือเนื้อเนียนๆทีนี้เนี่ยเวลากินเสร็จอ่ะวิมกินตัวแหนมเนืองกินจ๋ายอหมดแล้วอยากได้เพิ่มสามารถสั่งเพิ่มได้เขาเรียกว่าmón thêmเนาะก็คือสั่งเพิ่มเป็นไก่แหนม ก็คือแหนมเนืองเพิ่ม1ท่อนเนี่ย45,000ถ้าเอาแหนมเนืองครึ่งท่อนก็คือเหนือไก่แหนมก็จะเหลือประมาณ23,000หรือใครอยากได้จ๋าหยอเพิ่มก็สั่งจ๋าหยอเพิ่มได้หรือใครอยากได้เส้นเพิ่มก็คือบุ้นก็คือไลท์บุ้นเทมก็เอาเส้นเพิ่มได้ค่ะแล้วก็มีผักเพิ่มได้ด้วย 5,000 อะไรเงี้ยบุ้นเส้นกับผักจะเพิ่ม 5,000 ค่ะ อย่างร้านนี้มีขายเฉพาะช่วงเช้าช่วงบ่ายเขาจะเป็นบุญละแต่ร้านอื่นๆหลายที่ก็คือขายตลอดทั้งวันถ้าอยู่ร้านแถวเขต5อยู่ใกล้ๆเขต5ค่ะก็สามารถไปลองสั่งกันดูได้ค่ะแต่ร้านนี้คือยอมรับว่าแหนมเนืองอร่อยจริงพี่ต่อกินพี่ต่อบอกว่าแบบนี่มันเหมือนแหนมเนืองไทยแบบที่มันมีมันเข้าไปด้วยนุ่มๆพี่ต่อบอกนี่มัน feeling ลูกชิ้นบอกอย่ามาลดคุณค่าน้องไม่ใช่ลูกชิ้นน้องมีมันหมูเป็นชิ้นๆเลยนะอร่อยมากแล้วก็หอมกลิ่นไฟมากเลยเพราะเขาย่างสดอ่ะตอนนี้ค่ะไปต่อกันค่ะ local ยังไม่จบแค่นี้ และต่อไปค่ะร้านอาหารที่เราจะพามากินเป็นร้านอาหารเวียดนามชื่อร้าน Ngự Bình เป็นร้านดั้งเดิมที่เคยไปกินตั้งแต่เด็กๆแล้วอะแล้วกินมาเรื่อยๆเด็กจนโตแต่ว่าเมนูเขาจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าอร่อยค่ะไปค่ะเข้าไปข้างในเป็นมองอันเฮค่ะร้านอาหารของเฮ ร้านนี้นะชื่อร้าน Ngự Bình เป็นร้านดั้งเดิมเก่าแก่มากอยู่ติดแบบริมน้ำแต่เป็นบ้านคนนะคะทุกคนเวลาเข้ามาจะตกใจเหมือนกับกินในบ้านแต่ว่าเป็นร้านที่ทำแป้งอร่อยค่ะก็เลยอยากชวนทุกคนมาลองกินค่ะ วันนี้นะคะสั่งมาจะมีความแป้งๆคือเรารู้สึกว่า món ăn Huế หรือว่าอาหารเฮว้ที่เราชอบเนี่ยจุดเด่นคือแป้งต้องนิ่มนวลอย่างตัวเนี้ยbánh bèoใช่ไหมก็จะเป็นคล้ายๆขนมถ้วยเวียดนามเป็นแป้งขนมถ้วยแล้วก็เป็นกุ้งเนาะวิธีกินคือเอาน้ำปลาราดลงไปซึ่งน้ำปลาเขาจะเป็นน้ำปลาผสมแล้วก็ใส่กระเทียมใส่พริกชิมน้ำปลาให้ดู เนี่ยน้ำปลาเขาจะมีจะเป็นความหวานและเค็มอ่อนๆๆอยู่เป็นแบบแต่ก็หวานก็ไม่ได้จัดนะเป็นหวานแบบหวานผสมไปแล้วนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบเหมือนมีตอนๆของคล้ายๆน้ำซุปด้วยเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ มันจะนัวๆวิธีกินคือราดลงไปค่ะ แต่ว่าขอใส่กระเทียมไปด้วยนิดนึงใส่กระเทียมแล้วดีเลิศ ที่เหลือเข้าปากค่ะกินแล้วนะคะ นวล ขอน้ำปลาหน่อยหวาน แล้วตัวซอสน้ำปลาส่วนตัวแค่คิดว่ามันหวานไปหน่อยบิงก็เลยเติมน้ำปลาไปนิดหนึ่งก็คือใส่น้ำมันลงไป แต่พอกินคู่กับกระเทียมตัว texture กระเทียมมันกรอบแล้วมันก็เผ็ดนิดนึงอ่ะเข้ากันมากใครกินพริกได้ก็ใส่พริกลงไปนะฮะ เห็นไหมมันจะความดึงๆอ่ะตึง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 อ่ะ มันจะมีความคล้ายแป้งเปียก แต่ดึงกว่า อร่อยแป้งปลาอร่อยเลยแต่แป้งก็จะแบบเละๆหน่อยนะเละๆดึงๆอ่ะพูดไม่ถูกเข้ากันชอบค่ะใส่แป้งใส่แป้งอร่อยต่อมาค่ะบันอืดถิดเนื้อแต่ว่าข้างในเป็นไส้หมูย่างเขาใช้คำว่าถิดเนื้อถิดอะไรก็ไม่รู้ว่าถิดคือแปลว่าเนื้อแบบเนื้อหมูเนื้อวัวก็ใช้คำว่าถิด ก็เลยเดี๋ยวชิมแต่เดาว่าเป็นพี่ต่อว่าเป็นอะไรคะ
น่าจะหมู
เดาว่าหมูบันอืดถิดเนื้อค่ะ เข้าปาก หมู คือข้างนอกแป้งเขาก็นุ่มๆแหละแป้งละมุน ผักห่อ มีใบนี้ ก็คือเป็นผักสลัดแล้วก็เป็นหมูผัดหวานๆเค็มๆแล้วก็มีงารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมที่สดชื่นมากๆอาจิ้มกับซอสดู ซอสคล้ายสเต๊ะแต่ว่ามันแค่ไม่พริกเผาอะแล้วมันก็มีความมันของถั่วความหวานนิดนึง ไม่เหมือนกับสเต๊ะตรงที่มันเหลวกว่าแหละเราว่ามันมีความซุปกว่านิดนึงอะแต่เขาให้มาเป็นถ้วยแบบถ้วย แล้วประเด็นคือมันร้อนด้วยคือมาให้กินแบบร้อนๆเลยอะค่ะทุกคนค่ะโดยรวมร้านนี้แล้วว่าติดค่อนข้างติดหวานนิดนึงต้องเป็นคนที่ชอบกินแบบเค็มหวานอะถึงจะชอบร้านนี้นะ
แล้วว่าอันนี้อร่อยดีคือกินเปล่าๆมันก็ให้ feeling เหมือนแบบกินเมี่ยงจริงๆอ่ะแต่ว่าเมี่ยงแป้งมันจะไม่หนาขนาดนี้เนาะพี่พิมเนาะแต่อันเนี้ยแป้งมันหนาสาย carb ต้องโดนนะคะเพราะว่าแป้งหนาดีมากแล้วก็ผักอะไรอย่างเงี้ยมันแบบกำลังดีอ่ะ คือถ้ากินไม่จิ้มมันก็จะเป็นเหมือนกินเมี่ยงแต่ว่าแป้งมันจะนุ่มๆแต่ว่าพอจิ้มแล้วก็ได้อีก feel หนึ่งนะอีกรสชาติหนึ่งมันก็จะแบบเค็มๆหวานๆเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอร่อยดีตัวนี้น่าสนใจ
ต่อมาบันควายค่ะบันควายหรือว่าพิซซ่าเวียดนามของจริงอันเนี้ยบันควายสำหรับเรามันมีความไข่เจียวมากกว่าไม่เชิงพิซซ่าเวียดนามสำหรับบิ๊มนะแต่คนอื่นบิ๊มไม่รู้เนี่ยมันจะมีความไข่และเครื่องอ่ะแล้วก็มีความแบบผักต่างๆนานาผักต้นหอมผัก หัวหอมเห็ดเหิดนั่นโน้นนี้แล้วก็มะเขือเทศอะไรเงี้ยมีความไข่เจียวทรงเครื่องอ่ะสำหรับดิฉันแล้วข้างนอกมันก็ทำแบบกรอบนิดนึงข้างในก็เป็นนิ่มๆอ่ะ มีหมูหน่อย เมื่อกี้กินแบบลืมราดน้ำซอสก็รู้สึกว่าจืดไปหน่อยแต่ก็ดีจุดเด่นเขาคือข้างนอกไข่มันกรอบอะแล้วข้างในไข่ก็นุ่มๆแล้วก็เนื้อสัตว์ก็คือจัดเต็มเต็มปากเต็มคำเลย เดี๋ยวลองราดน้ำซอสอีกรอบหนึ่ง กุ้งหมูก็เป็นชิ้นอยู่อะ ดูนี่เสียงกรอบไหมอะมันกรอบมากสำหรับเราเรารู้สึกว่าข้อเด่นจุดเด่นของตัวนี้คือแบบว่าข้างนอกมันกรอบแบบกรอบแบบกรอบแต่ข้างในมันนุ่มฟูอยู่เลยแล้วเครื่องทุกอย่างคือเครื่องดีกุ้งคือตัวใหญ่อ้วนแล้วก็แบบหวานเนื้อหวานอร่อยเลยอะรู้สึกว่าเอ้ยคือร้านนี้เครื่องก็ถึงจริงอย่างตอนแรกคำแรกเป็นหมูก้อนเนาะคือหมูก้อนแบบหมูก้อนจริงจังไปกินร้านข้างนอกบางทีมันจะเป็นแบบหมูแบบเหมือนหมูบดแบบ โรยโรยโรยมากกว่าแต่นี่คือเป็นก้อนค่ะแล้วผักเขาก็ทำได้ดีคือกรอบกำลังดีแหละเราว่าโดยรวมคืออร่อยร้านเนี้ย
กินแล้วนะเหมือนควาย ไข่เจียวจริงด้วยอ่ะแม่ มันมี feeling หอยทอดที่มันกรอบๆเหมือนกันนะเพราะไข่มันเยอะอะไรเงี้ยกินได้เรื่อยๆแล้วว่าของกินเล่นอ่ะแบบไม่ได้เอาอิ่มอ่ะถ้าเกิดว่าแบบยามบ่ายไม่รู้จะกินอะไรก็มานั่งกินได้แล้วว่าอร่อยดี
ส่วนตัวรู้สึกว่าร้านงือบินเนี่ย เป็นร้านที่มีมาตั้งนานแล้วแหละกินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ที่รู้สึกชอบก็คือหนึ่งแป้งเขานิ่มทุกอันจริงๆแป้งแบบทำดีแล้วรู้ว่าแป้งทำสดอ่ะแบบเพิ่งกวาดมาให้กินเลยแบบอุ่นๆแล้วก็ สองวัตถุดิบเขาก็ค่อนข้างดีค่ะรู้สึกว่ากุ้งเกิ้งอ่ะให้แบบไม่ใช่เป็นกุ้งแห้งอ่ะเป็นกุ้งจริงๆมายีอ่ะแล้วก็แบบเนื้อก็คือเนื้อที่แบบก็นุ่มเนื้ออร่อยรู้สึกว่าวัตถุดิบเขาค่อนข้างดีเทียบกับราคาดีนะราคาแบบจานละ50,000อะไรอย่างเงี้ยเพราะไปกินข้างนอกไปกินมาหลายที่แล้วก็ไม่ค่อยขนาดนี้แล้วนี่คือร้านแบบสะอาดปกติไปที่อื่นอ่ะมันจะไม่สะอาดขนาดนี้อันนี้คือโต๊ะแบบกริบรู้สึกว่าชอบความสะอาดสะอาดนี้ค่ะแล้วก็ local คือ local จริงๆเธอเข้ามาเธอเป็นต่างชาติคนเดียวในร้านแน่นอนแล้วก็ร้านนี้คือเป็นลูกรักของคนเวียดนามหลายคนมากๆถ้าเกิดใครอยากลองสไตล์นี้ก็ให้มาลองที่ร้านนี้ได้ค่ะเป็นร้านอาหารเว้ค่ะแต่ว่าร้าน local ต่อไปจะเป็นที่ไหนไปค่ะ let's go และตอนนี้ค่ะเรากำลังพาทุกคนมากิน Nem Nướng หรือแหนมเนืองที่คนไทยเรียกกันเนาะ แหนมเนืองเนี่ยที่เวียดนามดังที่จังหวัดยาแจงซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เป็นแหนมเนืองแบบยาแจงเลยค่ะเขาบอกว่าคือในรีวิวนะบิมก็ไม่เคยไปกินคนเวียดนามหาให้บอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกซอสเหมือนที่ยาจางที่สุดแล้วอะไรเงี้ยให้ลองมากินซึ่งซอสเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เราเคยไปกินที่ดาลัดมารอบหนึ่งน้ำซอสแหนมเนืองที่เวียดนามส่วนใหญ่จะต้มร้อนอย่างอันนี้ก็ต้มมาร้อนแต่ว่าจุดเด่นของยาจางคือสีมันจะออกเหลืองๆหน่อยอ่ะซึ่งนี่เหลืองจริงแล้วข้นๆเนี่ยเหมือนต้มเพิ่งเสร็จก็จะมีถั่วเห็นปะ เนี่ยมันจะมีความข้นของถั่ว ชิมแล้วนะคะ ใช่ สิ่งที่แตกต่างคือมันจะมีความซุปเว้ยกินแหนมเนืองที่นี่ซอสมันจะมีความเหมือนแบบจุ่มกับซุปอยู่ซุปก็จะมีความแบบเค็มๆหน่อยๆมันๆแล้วก็มีถั่วนิดนึงแค่นั้นเลยมีความแบบเหมือนซุปข้นๆนะนั่นคือน้ำจิ้มแหนมเนืองที่นี่บิมคุ้นเคยนะ แป้งบันแจงที่นี่เนาะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับทำอาหารอะไรอย่างอันเนี้ยเป็นคือแป้งที่กรุงเทพมันจะเป็นแผ่นที่มันแข็งๆถูกปะที่หักแล้วก็จะแตกก๊อบๆๆอะแต่ที่นี่มันจะไม่ใช่มันจะมีความแบบนุ่มแต่ว่าแห้งอยู่นะเหมือนถุงพลาสติกที่แบบสีเขียวนึกออกไหมอุณหภูมิกลางใส่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นผ้าแบบนั้นนะผ้านุ่มๆอะค่ะเก่งมากเรื่องนี้มาดูเครื่องค่ะเครื่องคือหนึ่งมีบันแจงเนาะบันแจงเสร็จปั๊บมาดูมีแหนมเนืองหรือว่าหมูย่าง มีหมูยอ แล้วก็มีแป้งทอด นอกจากนี้ก็จะมีผักดองต่างๆแล้วแต่ละที่อันนี้ก็มีแตงกวาธรรมดาแล้วก็พวก
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าดองค่ะวิธีการกินกูนทุกอย่างเข้าด้วยกันกูนแปลว่าม้วนห่อก็คือใส่ใส่ใส่แล้วก็ห่อแล้วก็จิ้มน้ำซุปกินเลยค่ะอย่าเรียกว่าน้ำซุปเลยจิ้มน้ำจิ้มกินค่ะ ใส่มันทุกผักเลยค่ะที่เขาให้ใส่เข้าไป อ๋อแต่มีผักหนึ่งที่ไม่ใส่ผักนี้ คือผักที่หนูไม่รอดให้ตายไงหนูก็ไม่รอด อันนี้คือใบคาวปลาหรือเป็นใบที่แบบมันมีกลิ่นปลาสดอะที่แบบ I can't I really can't เชิญทุกคนมาทดลองได้ถ้าใครคิดว่าสายทะเลรอดสายกลิ่นแบบกลิ่นปลาดิบรอดก็ลองอันนี้ไม่ไหวอะแต่ผักอื่นๆได้หมดค่ะใส่เข้ามาโหระพาโหระเพอ แล้วก็ผักใส่แหนมหรือว่าหมูย่างเข้าไปค่ะ จาหลัวหรือว่าหมูยอลงไปค่ะใส่แป้งทอดลงไปค่ะ ใส่ผักดองค่ะ มา เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มมันจะอุ่นๆใส่แป้งแป้งมันจะนุ่มพอดีกินละค่ะขอซอสเยอะๆเพราะซอสมันแบบรสอ่อนๆชอบ
ทดสอบความแข็งแรงของฟัน
ใช้ได้นะ อร่อยอยู่ตัวแหนมเนืองหรือตัวหมูย่างเขาว่าออกเป็นหมูแบบเหมือนหมูหมักหวานๆหน่อยแล้วก็ย่างตัวหมูยอคือจะเผ็ดพริกไทยมากๆแบบเผ็ดแบบเผ็ดอะแต่ก็เป็นหมูยอแหละก็จะอมหวานหน่อยๆเหมือนกันที่เหลือก็เป็นหอมกลิ่นผักหอมกลิ่นซอสซอสก็อย่างที่บอกไปเค็มๆเนาะก็กินเพลินแหละแต่ส่วนตัวแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันหวานไปหน่อยถ้าเทียบกับที่เคยไปกินที่ดาลาดแถวนู้นอะมันจะไม่หวานขนาดนี้แต่ว่าก็ถ้าใครกินติดหวานนิดนึงได้ก็แนะนำค่ะร้านนี้ก็อร่อยดีค่ะเป็นร้านดังคนเยอะช่วงกลางคืนอันนี้มากินช่วงบ่ายเลยไม่มีคน พอกินแล้วมันจะแป้งกรอบๆๆอยู่ก็อร่อยดีแต่คือผัก ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมชอบมากเลยชอบผักอร่อยค่ะกินได้เรื่อยๆแหนมเนืองถ้าใครอยากลองกินแบบต้นฉบับยาจางก็มากินที่ร้านนี้ได้ค่ะอร่อยดี และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งร้าน local ที่เราอยากจะแนะนำจริงๆไม่เชิงร้านแต่เป็นเมนู local ที่รู้สึกว่าอร่อยมากพี่กับพี่ต่อคือติดใจมากๆอยากกินอีกกับคิดถึงเวียดนามคือคิดถึงเมนูนี้เหมือนกันนั่นก็คือเมนูนมแพะย่างค่ะมันแบบมันดีมากเลยอะเข้าไปดูกันว่านมแพะย่างหน้าตาเป็นยังไง Let's go ค่ะ นี่คือนมแพะค่ะทุกคน คือที่โฮจิมินห์เนี่ยจะมีร้านแพะขายค่อนข้างเยอะเหมือนคนนิยมกินแล้วเมนูที่เราติดใจคือนมแพะย่างมันอร่อยมากแต่บางร้านที่แบบนมแพะหมดก็ใช้นมหมูแหละแต่ร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านเก่าแก่เปิดมานานก็กินหลายรอบอยู่แต่ว่าโอเคร้านนี้เนี่ยข้อเสียคือมันไม่ค่อยแห้งเหมือนร้านอื่นๆแต่ร้านอื่นก็คือหานมแพะยากแต่ร้านนี้มีนมแพะแน่นอนก็เลยมากินบ่อยทีนี้วิธีการกินเราอ่ะชอบปิ้งนมแพะธรรมดากินแล้วกินเล่นแต่ร้านนี้เมื่อกี้พี่เขาแนะนำบอกว่าเนี่ยไหนก็ทำ YouTube แล้วก็แนะนำสิว่าปกติคนเวียดนามนะเขาย่างผักย่างนมแพะแล้วก็ห่อใบเมี่ยงกินด้วยกันเลยอร่อยมากก็เลยคำแรกเดี๋ยวลองทำแบบเขาดูก่อน อันนี้พี่ต่อบอกว่าสุกแล้ว แต่บอกคำแรกจะกินแบบเขาไม่เราขอกินแบบที่เราคิดถึงก่อนแล้วกันกินเล่นๆกับข้าว มันนุ่มมากๆเลยพี่ต่อ นุ่มไม่พอมันจะแบบระหว่างนมมันจะมีลายแบบเป็นคล้ายๆแบบลายน้ำๆอ่ะ ซึ่งมันแทรกไปด้วยมันก็อร่อยมากชอบมากเลยกินนมแพะเนี่ย feeling อะไรหรือว่า feeling กินลิ้น
แต่มันกว่า
มันมันกว่าเองอ่ะลงพี่เขาบอกให้ลงเยอะๆ
สะดุ้งเบา
เยต้องกินกับน้ำจิ้มนี้ค่ะน้ำจิ้มตัวเต้าหู้ยี้ต่อดูชิ้นนี้ดีมันมันมากเลย แพะใช่ป่ะเขาหมักมาเป็นความแบบมันจากถั่วแล้วเค็มอ่อนๆอยู่อะก็ซึ่งตัวเต้าหู้ยี้เขาจะเป็นรสเค็มแล้วก็อมหวานเนาะเวลาจิ้มรวมกันมันจะเพิ่มความแบบความมันของถั่วความนัวในรสชาติเราก็เลยแบบเอ้ยอร่อยดีมันต้องกินคู่กันแหละถึงจะอร่อยมากคำต่อไปหนูจะกินแบบพี่เขาพี่เขาถาม YouTube เหรอนี่ทำอย่างงี้เมียงใบเมียงเนาะปันแจงจุ่มน้ำในช่องถัดไปค่ะ
โดนสอนโดนสอน
ใจเย็นนะจีใจเย็นนะจีพอจีบอกพอจะทำ YouTube นี่คือแบบทุกคนแบบไม่ได้ไม่ได้วิธีต้องถูกต้องใส่ผักลงไปให้เยอะเขาบอกใส่ผักยิ่งเยอะยิ่งอร่อยใส่นมแพะลงไปใส่ผักบุ้งปิ้งลงไปเขาบอกผักบุ้งต้องปิ้งนะไม่ปิ้งไม่ได้นะแล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ กวนค่ะ แต่อันเนี้ยเรากวนไม่สวยเลยอะ
สวยแล้วไปได้
เข้าปากได้กินแล้วค่ะ จุดเด่นคือมันเพิ่มกลิ่น ตัวนมมันค่อนข้างเด้งกรุบใช่ปะพอกินเจอพวกโหระพาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหอมเพิ่มโทนกลิ่นได้ดีมากแล้วกินเจอตัวกระเจี๊ยบมันก็จะยืดๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมีความกรอบของผักโน้นนี้มีความฝาดของกล้วยอย่างเงี้ย มันก็เติมเรื่องกลิ่นแหละแต่เติบโตมาด้วยการกินนมแพะเล่นๆไงก็รู้สึกว่านมแพะกับข้าวก็อร่อยก็อร่อยทั้งสองแบบนั่นแหละอยากให้มาลองค่ะแต่ใดคือสายชอบลิ้นอ่ะต้องมาลองบางทีแบบนมมันเป็นนมจริงๆมันมีความหอมนมกว่าตัวลิ้นไงแต่อย่างร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นนมแพะที่เรียกว่าเขาคัดอย่างเราเคยกินหลายร้านใช่ปะร้านนี้จะเป็นแบบหั่นฝานบางกัดขาดง่ายแต่ถามเรื่องความมันอะร้านแบบตรงโซนแบบออกไปแถวแถวร้านแถวสนามบินอะยังจะทำได้แบบได้มันกว่ารู้สึกว่านมแพะแถวนั้นมันมีความบ้านกว่านมมันมันกว่าแต่อย่างนมเนี้ยมันแค่ผอมมันแบบมันนุ่มกว่าแหละมันนุ่มลิ้นมันหอมแต่มันไม่มันเท่าก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวเองชอบแบบมันๆมากกว่าแต่อันนี้ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้อร่อยถ้าใครอยู่แถวในเมืองก็มากินร้านนี้สะดวกกว่าไงก็เลยบอกร้านนี้ดีกว่าค่ะตามนั้นมาลองกินกันได้ค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะนอกจากตัวนมแพะย่างแล้วเขาก็จะมีหม้อไฟตัวเนื้อแพะหรือว่ามีเนื้อแพะย่างก็มียังไงมาถึงเวียดนามก็ต้องกินนมแพะย่างเท่านั้นอร่อยจริงๆอยากให้แนะนำถ้าไม่ใช่ร้านนี้ร้านอื่นก็ได้นะถ้าใครเดินผ่านแล้วเห็นว่าแบบเขียนคำว่าเยเนื้องอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีวุเยขายแหละก็ถามเขาก็ได้ว่ากอยุเยคมถ้าเขากอก็คือว่ามีค่ะก็เข้าไปลองกินได้ค่ะ และนี่ค่ะคือรวมร้าน local ที่โฮจิมินห์ค่ะในปี 2022 จริงๆ ทุกอาหารนะมันมีขายทั่วไปเลยไม่ต้องไปร้านที่แนะนำก็ได้ ยังมีอีกหลายร้านที่ก็ดังเหมือนกัน ถ้าเคยไปเที่ยวเขตไหนก็ลองเปิด Google ก็ได้ว่าแบบแถวๆนั้นมีร้านดังร้านไหนไหมที่อาหารประมาณนี้ถ้าเกิดอยากลองนะ ก็ไปลองกินกันดูได้ค่ะยังไงก็ฝากเทป local ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รอดูเทปอื่นๆต่อไปค่ะ จะมาทุกวันพุธและวันเสาร์6 โมงเย็นนะคะ บ๊ายบายค่ะ เวลาเรากินร้านอาหารตามข้างทางบางทีจะมีโกหรือว่าคุณป้าคุณลุงเราเข้ามาขายของ เช่นว่าเอาถั่วไหมเอาผลไม้ไหมอันนั้นนี่คือเราสามารถซื้อได้นะคะนั่งกินในร้านนั้นได้เลยนะถ้าเขาเอาเข้ามาขายข้างในนะ เช่นอย่างเนี้ยก็จะมีคุณป้ามาขายมะม่วง ถ้าอยากกินก็ซื้อได้ก็ถุงประมาณ10,000 15,000เนาะแล้วแต่หรือบางทีก็20,000ขึ้นอยู่กับย่าแหละแล้วแต่ป้าด้วย ก็ถ้าเกิดใครแบบต้องการอะไรเคล้าคลอหรือว่ารอระหว่างรออาหารก็สามารถจิ้มได้ค่ะเขาก็จะขายให้